ช่วงวัยนั้นมาแล้วเนี่ย จะบอกยังไง มันจะเป็นอีกเจนหนึ่งแล้ว เขาก็จะกลายเป็นคนแก่นะคะ คนแก่ที่มีประสบการณ์มากประสบการณ์นะคะ มากประสบการณ์ในการใช้ชีวิต หรือบางท่านแล้วแต่นะ บางคนก็ไม่ได้ตั้งแต่เด็กจนตั้งแต่วัยรุ่นจนแก่เนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์มาก เพราะเขาอาจจะอยู่ในสังคมอีกแบบหนึ่ง คือไม่ได้ไปโลดโผนนะ ไม่ได้ดิ้นรน ก็จะไม่มีประสบการณ์อะไรมาก แต่ถ้าเกิดกลุ่มคนที่เขาออกไปใช้ชีวิตในสังคมใหญ่ๆนะคะ แล้วดิ้นรนนะคะจนแก่เนี่ย เขาก็จะมีประสบการณ์มากนะคะ มันแล้วแต่คุณก็ต้องเรียนรู้กับคน คุณอยากเรียนรู้กับคนแบบไหนนะคะ ก็เข้าไปคุยกับคนแบบนั้น แล้วคุณก็จะได้ประสบการณ์ที่มันตรงกับคุณนะคะ มีอะไรได้อีก ก็เหมือนการงานการเงินแหละนะคะ แล้วก็อายุนะคะ มันทำให้คุณถูกลดทอนความสำคัญลง พวกโค้ชเคยแชร์คลิปหนึ่งใน Facebook นะคะ ลองไปดู ลองไปไล่ๆดูนะ ก็คือเขาจะพูดถึงว่าเราอ่ะจะพอเราแก่ขึ้นนะคะเขาจากที่เราเคยเป็นเจ้าหน้าที่แบบ senior หรืออะไรอาจจะเป็นผู้จัดการหรืออาจจะเป็นอะไรแบบใหญ่ๆ ในตำแหน่งใหญ่ๆ พอคุณออกมาอยู่ข้างนอกแล้ว คุณจะไม่ใช่คนแบบนั้นแล้ว คุณจะไม่มีใครมาทักคุณ จะไม่มีใครมาสนใจชีวิตคุณ จะไม่มีใครมาพูดมาคุยกับคุณนะคะ เพราะว่าเขาไม่เขาเขาก็ คือเขาจะลืมคุณไปเลยนะคะ ประมาณนั้น และอันนี้แต่วันนี้โค้ชจะไม่พูดเรื่องนี้ โค้ชจะพูดใน Family นะคะyour family ซะส่วนใหญ่นะคะ การใช้ชีวิตในครอบครัวมากกว่านะคะ your life นะคะ your life and your family นะคะพอคุณแก่ชราขึ้นเนี่ยนะคะ ความสำคัญของคุณถูกลดลงทุกๆด้านนะคะอาจจะคิดว่า เอ้ย โตแล้วไม่ต้องอะไรสังคมไทยจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเป็นเมืองนอกเขาให้ความสำคัญทุกเจนนะ เขาจะให้ความสำคัญกับทุกวัย เขาไม่ได้แยกว่า เฮ้ย คุณแก่แล้วไม่ต้องอะไรเงี้ยคุณโตแล้วไม่ต้อง อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ แต่สังคมไทยจะไม่ใช่ คนละวัฒนธรรมนะ คุณต้องเรียนรู้และเข้าใจและเตรียมพร้อมและเตรียมรับมือตอนแรกนะ โค้ชก็งงๆไม่ get หรอกนะคะ เพิ่งมา get ปีนี้แหละนะคะ เพิ่งจะ get ตั้งแต่กลางปีนี้มาแหละ ก็ยังงงๆ แล้วก็มาเพิ่งมาปรับตัวได้นะคะ เพิ่งมาปรับตัวได้เหมือนกันนะ งงๆกับพฤติกรรม แต่ก็พอเข้าใจได้ พอเข้าใจได้คุณจะทำใจได้นะคะ พยายามเข้าใจกับปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะกำลังจะพูดว่าถ้าคุณไม่ต้องไปนอย คุณไม่ต้องไปดราม่านะคะ ไม่ต้องไปนอย ไม่ต้องไปดราม่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราไม่รู้ว่าทุกครอบครัวเขาเป็นไหมนะ ครอบครัวอื่นอาจจะไม่เป็น หรือเป็นเฉพาะบางครอบครัว ก็ไม่รู้นะ แต่โค้ชคิดว่าถ้าคุณถึงในช่วงวัยที่สมควรอย่างที่โค้ชบอกตั้งแต่ 40 อัพขึ้นไปจนถึง 50 กว่านะ เรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นแทบจะทุกครอบครัวนะคะ คุณจะถูกมองข้าม คุณจะถูกไม่ได้รับการ treat ที่ดี ไม่ได้รับการเอาใจใส่ ไม่ได้รับการดูแลที่ดีนะคะ ทั้งทางด้าน emotion ก็คือทางด้านอารมณ์นะ ความรู้สึกนะมี attitude ที่แตกต่างกันนะคะ มีทัศนคติที่แตกต่างกันออกไปนะคะแล้วแต่ว่าทำยังไงให้คุณอยู่ร่วมกับคนที่มีทัศนคติที่แตกต่างกับคุณได้ในทุกวัน แบบว่า enjoy your life นะคะนะ enjoy your life every day every time นะคะประมาณนี้โอ้รำคาญเสียงข้อความโค้ชไปตั้งเนี่ย True มันขึ้นมา เบื่อ message พวกนี้มากเลยนะคะ ให้สมัครนู่นสมัครนี่ True อ่ะนะคะ ประมาณนี้แหละนะ แล้วก็เรา มันเป็นสัจธรรมนะคะ ส่วนหนึ่งมันคือสัจธรรมความเป็นไปของมนุษย์ทุกคนที่จะต้องเจอนะ ในบั้นปลายชีวิตของคุณนะ ไม่ว่าคุณจะ